คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ มาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยเนาะในแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะเพื่อนๆงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนเมษายนนะคะ วันพฤหัสเนาะเพื่อนๆคะต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ ก่อนอื่นเนาะเรามาดูผล ของวันที่ สิบเก้า กันก่อนนะคะ วันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาหวยลาวนะคะเพื่อนๆออก สอง สาม หนึ่ง นะคะ แล้วก็สองตัวล่างออก สาม สอง นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลขสามนะคะ ต้อมให้เด่นที่เลขสามเนาะ เพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลขสามนะคะ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ ทั้ง สาม หนึ่ง และ สาม สอง นะคะ แล้วตัวที่ต้องเจาะให้นะคะ เข้า สาม หนึ่ง ตรงๆนะคะ เข้า สาม หนึ่ง ตรงๆ สองตัวบนนะคะ สองตัวล่าง เพื่อนๆสายวิ่งรูดนะคะ สายรูดเนาะ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ปังสุดๆเลยนะคะเพื่อนๆ ยังไงนะคะ วันนี้เรามาดูกันของวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ เด่นนะคะเพื่อนๆจะเป็นเลขหนึ่งนะคะ กับเลขสาม เด่นตัวเดิมนะคะเพื่อนๆ หนึ่งกับสามเนาะ จะมี หนึ่ง ศูนย์ นะคะ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด นะคะ ต้องชอบเลขเบิ้ลค่ะเพื่อนๆ เลขสามจะมี สาม ศูนย์ สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม แปด นะคะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆ กันเลขหกค่ะ กันเลขหกนะคะ มี หกศูนย์ ค่ะ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ แล้วก็ หกแปด นะคะเพื่อนๆ ท่านไหนที่ชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยเนาะ สำหรับสายวิ่งรูดนะคะ วิ่งเลขหนึ่ง รูดเลขสาม เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ท่านไหนชอบแคปหน้าจอไว้นะคะ ไม่งั้นก็แชร์ไปยังเฟซนะคะ เผื่อมาดูย้อนหลังได้เนาะ แชร์ไปยังเฟซเพื่อนๆได้เลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคะที่สำคัญเนาะ ต้องเน้นย้ำไว้ตลอดนะคะ อย่าลืมตัวกลับนะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับเนาะ เสียงจะแหบๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าต้องเจ็บคอเนาะ เจ็บคอมากๆนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมซื้อตัวกลับนะคะ แล้วก็ต้องขออวยพรเนาะให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ